สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ คุณอยู่กับช่องหลอนพาไป EP ที่ 3 ครับ กับผมภูริวัจน์ ชัยวราจิตรานนท์ เรื่องเล่าชวนสยองขวัญของคนนอนไม่หลับ ซึ่ง EP นี้พิเศษมากๆครับ มี end credit ให้ด้วย เดี๋ยวตามไปรับฟังกันได้เลยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นกระทู้ของคุณกฤตครับผม คุณกฤตเนี่ยให้ชื่อเรื่องว่าเหตุเกิดที่ตึก 3 ชั้น 6 เหตุการณ์ของคุณกฤตเนี่ยเกิดเมื่อประมาณ 1 ปีที่แล้วนะครับ คุณกฤตเนี่ยเขาเรียนอยู่มหาลัยปีที่ 3 โดยตัวเขาเองเนี่ยต้องการที่จะย้ายหอพักครับ เพื่อให้ใกล้กับมหาวิทยาลัยนะครับ โดยคุณกฤตเนี่ยก็หาหอพักอยู่พักใหญ่ ก็ไปเจออยู่หอหอหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้กับมอเลย ต้องอธิบายเพิ่มเติมก่อนนะครับว่า หอพักนี้เนี่ยมีถึง 3 ตึกด้วยกันครับ พอคุณกฤตเข้าไปถามคนดูแลหอพักครับว่า หอนี้เนี่ยมีห้องว่างไหม คุณดูแลหอพักเขาก็บอกคุณกฤตครับว่า ที่ตึกนี้เนี่ยมีห้องว่างอยู่นะ แต่ว่าที่ว่างเป็นชั้น 3 กับชั้น 6 นะ เหลือแค่ชั้นละห้องเท่านั้น โดยคุณกฤตก็ตอบโอเคกลับไปนะครับ จากนั้นเนี่ยคนดูแลหอก็พาคุณกฤตขึ้นไปดูห้อง ซึ่งคนดูแลหอเขาก็พาคุณกฤตเดินไปถึงตึกสุดท้าย ซึ่งเป็นตึกที่ 3 ของหอนี้ หลังจากคุณกฤตเนี่ยสำรวจอะไรเสร็จสรรพ ก็เลยบอกกับผู้ดูแลหอว่าตกลงเนี่ยจะเช่าห้องที่ชั้น 6 นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ลงมาทำสัญญาจ่ายค่ามัดจำอะไรกันเสร็จสรรพเรียบร้อย ทีนี้เนี่ย วันที่คุณกฤตเขาเริ่มย้ายของเนี่ย ตัวเขาเนี่ยได้ชวนรุ่นน้องที่รู้จักคนหนึ่ง มาช่วยขนของด้วยนะครับ พอถึงหอที่เช่าใหม่เนี่ยต่างคนต่างก็ขนของกันไป โดยรุ่นน้องที่มาด้วยเขาก็อุ้มสุนัขของคุณกฤตขึ้นไปก่อน พอไปถึงห้องเปิดประตูเข้าไป ก็พบกับสิ่งแปลกประหลาดอยู่อย่างหนึ่งก็คือคุณกฤตเนี่ยเขาเห็นแมลงวันหัวเขียวครับ แมลงวันหัวเขียวตัวใหญ่หลายๆตัว บินกันเป็นฝูงอยู่ในห้อง แต่ว่าคุณกฤตก็คิดไปเองนะครับว่า แม่บ้านเนี่ยน่าจะทำความสะอาดไม่ดีแหละเดี๋ยวเขาย้ายเข้าของเสร็จเนี่ยค่อยไปทำความสะอาดอีกรอบนึง แต่คุณกฤตก็แอบสงสัยนะครับว่า แมลงวันเนี่ย จะบินขึ้นมาที่นี่ได้ยังไงเพราะห้องที่อยู่ก็คือชั้น6เลยนะ ปกติแล้วเนี่ยแมลงวันไม่น่าจะบินสูงขึ้นมาระดับนี้ และในวันที่มาดูห้องก็ไม่เจอแมลงวันด้วยนะ แต่คุณกฤตเนี่ยก็เลือกที่จะไม่ใส่ใจครับแล้วก็ขนของกันต่อไป ทีนี้เนี่ยรุ่นน้องที่มาช่วยขนของเขาก็ปล่อยสุนัขของคุณกฤตเข้าไปในห้องก่อนอันดับแรกครับ แล้วตัวเขากับคุณกฤตก็ลงไปขนของกันต่อ ทีนี้พอรอบสองขึ้นมาก็ต้องแปลกใจอีกครับเพราะว่าสุนัขของคุณกฤตเนี่ย แอบไปมุดอยู่ใต้เตียง แล้วที่สำคัญเลยนะครับคือน้องตัวสั่นไม่หยุดเลย เหมือนจะขู่หรือว่าเหมือนกลัวอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณกฤตเนี่ยก็เรียกชื่อน้องหมาให้ออกมานะครับ แต่เรียกเท่าไหร่น้องก็ไม่ยอมออกมา จนคุณกฤตเนี่ยต้องมุดเข้าไปเพื่อพาน้องหมาออกมา พอน้องหมาของคุณกฤตออกมาได้เนี่ย น้องหมาของคุณกฤตจึงกลับมาปกตินะครับ หลังจากย้ายของกันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ย ต้องอธิบายลักษณะภายในห้องก่อนนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยคุณกฤตชอบนอนตรงทีวีคือจะนอนตรงกับทีวีเลยนะครับ เพราะว่าส่วนตัวคุณกฤตเนี่ยชอบเปิดทีวีกล่อมนอนครับ และพอดีเตียงก็อยู่ตรงกับพัดลมเพดานพอดีด้วย วันที่คุณกฤตย้ายของเขาจึงย้ายพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยยกเว้นเตียงนะครับ หลังจากนั้นคุณกฤตก็ได้อาศัยอยู่ในห้องนี้ประมาณสัก 2-3 เดือนด้วยความปกติสุขดีนะครับ อยู่มาสักพักหนึ่ง คุณกฤตก็สังเกตเห็นว่า ภายในชั้นที่คุณกฤตอาศัยอยู่ไม่เห็นมีใครอยู่เลย คุณกฤตก็แปลกใจนะครับเพราะตอนแรกที่คนดูแลหอบอกมา ว่าห้องว่างแค่ชั้นละห้องเท่านั้นแต่ทำไมคุณกฤตรู้สึกเหมือนกับว่าอยู่ตัวคนเดียวในชั้นนี้เลย แต่คุณกฤตก็แค่เก็บความสงสัยเอาไว้นะครับ และในคืนนั้นเองครับ คุณกฤตกลับมาจากมหาลัย เขาก็ทำธุระส่วนตัวอาบน้ำจนเสร็จ เตรียมจะเข้านอน ซึ่งวันนี้คุณกฤตเนี่ยค่อนข้างจะเพลียกว่าทุกวันครับ แต่คุณกฤตเนี่ยก็ไม่ลืมที่จะเปิดทีวีทิ้งไว้เหมือนเคยนะครับ แล้วจังหวะที่กำลังเคลิ้มหลับอยู่นั้น ทีวีก็ปิดเองครับ ตอนแรกเนี่ยคุณกฤตคิดว่าตัวเองนอนทับรีโมทหรือเปล่า แต่ว่าพอลืมตาขึ้นมาเนี่ยพยายามคลำหารีโมทที่คิดว่าอยู่บนเตียง แต่ก็หาไม่เจอ แต่พอลืมตาขึ้นมาเต็มตาเท่านั้นแหละ ปรากฏว่ารีโมทวางอยู่ตรงโต๊ะคอมที่อยู่ข้างๆเตียงแทน คุณกฤตเนี่ยก็เอื้อมมือไปกดรีโมทเพื่อเปิดทีวีขึ้นมาใหม่ โดยไม่ได้คิดอะไรนะครับ ด้วยความเพลียเนี่ยหลังจากเปิดทีวีเสร็จก็หลับไป มารู้สึกตัวอีกทีเนี่ยก็เพราะว่าทีวีเนี่ยมันดับอีกครับ คุณกฤตก็เอื้อมมือไปกดเปิดใหม่ หลังจากเปิดทีวีในรอบ2เสร็จเนี่ยเตรียมจะนอนต่อ อยู่ๆก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนมาดึงขา ด้วยความที่คุณกฤตเนี่ยกำลังหงุดหงิดอยู่ ก็เลยสะบัดเท้าแล้วก็ถีบออกไป พอสะบัดหลุดเท่านั้น อยู่ๆก็มีมือโผล่ออกมาจากใต้เตียง แล้วก็กระชากคุณกฤตตกลงจากเตียงเลยครับ จังหวะที่คุณกฤตตกลงมาอยู่ข้างล่างแล้วเนี่ย สายตาของคุณกฤตเนี่ยก็สบเข้ากับผู้หญิงคนหนึ่งครับ ผมยาว ใส่เสื้อสีขาว นอนหงายอยู่ใต้เตียง แล้วก็หันหน้ามาสบตากับคุณกฤตพอดีเลย แล้วมือของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็เอื้อมมาจับขาของคุณกฤตอีกรอบนึง แล้วก็สยะยิ้มออกมา พอคุณกฤตเห็นแบบนั้นเนี่ย ภาพก็ตัดไปเลยครับ ตื่นเช้ามาเนี่ยคุณกฤตก็พบว่าตัวเองเนี่ยยังนอนอยู่บนเตียงเหมือนเดิมเลย แล้วที่เห็นเมื่อคืนเนี่ยมันคืออะไร แล้ววันนั้นเนี่ยคุณกฤตก็รีบแต่งตัวเลยครับ แล้วก็รีบออกไปที่มหาลัยทันที พอได้เจอกับเพื่อนๆเนี่ย คุณกฤตก็เล่าเหตุการณ์ฝันแปลกๆให้เพื่อนฟัง หนึ่งในกลุ่มนั้นเนี่ยมีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งครับ เขาถามคุณกฤตว่าคุณกฤตเนี่ยอยู่ตึกไหน ชั้นอะไร คุณกฤตก็ตอบกลับไปว่าเขาอยู่ที่ตึก3ชั้น6รุ่นพี่ก็ถามต่อไปอีกว่า ใช่ห้องที่ออกมาจากลิฟต์แล้วเลี้ยวซ้ายใช่ไหม คุณกฤตตอบว่าใช่ และรุ่นพี่ก็ถามต่ออีกว่าเลี้ยวออกมาจากลิฟต์ประมาณห้องที่2หรือว่าห้องที่3ใช่ไหม คุณกฤตก็ตอบไปครับว่าใช่ คุณกฤตก็อึ้งเลยครับว่าทำไมรุ่นพี่ถึงรู้ แล้วความจริงก็เฉลยจากรุ่นพี่ครับ รุ่นพี่เนี่ยเล่าให้คุณกฤตฟังว่า ตัวเขาเนี่ยเคยอาศัยอยู่ที่ตึกนั้นครับ แล้วก็อยู่ที่ชั้นนั้นด้วย มีอยู่วันหนึ่ง ห้องที่คุณกฤตอยู่ก่อนหน้าเนี่ยมีคู่ชายหญิงคู่หนึ่งเป็นแฟนกัน ช่วงปิดเทอมเนี่ยฝั่งหญิงเนี่ยเขาเรียนซัมเมอร์ แต่ผู้ชายเนี่ยไม่ได้เรียนซัมเมอร์เขาก็เลยกลับบ้านไปครับ และฝ่ายชายเนี่ยเขาไปมีผู้หญิงคนใหม่แถวบ้าน ฝ่ายหญิงจับได้ก็เลยทะเลาะกันยกใหญ่ ฝั่งผู้หญิงเนี่ยก็โทรจิกโทรหาผู้ชายตลอด แต่ฝ่ายชายไม่ยอมรับโทรศัพท์ครับ ฝั่งผู้หญิงก็เลยฆ่าตัวตายภายในห้องที่คุณกฤตอยู่นั่นแหละครับ พอคุณกฤตได้ยินเรื่องราวที่รุ่นพี่เขาให้ฟังแล้วเนี่ย ตัวคุณกฤตเนี่ยก็ไม่กล้ากลับไปนอนที่ห้องอีกเลย ไปอาศัยอยู่ที่ห้องเพื่อนแทน จนซัมเมอร์ครับ คุณกฤตก็กลับบ้าน ระหว่างที่สังสรรค์กับที่บ้านเนี่ย น้าของคุณกฤตที่นั่งข้างๆ เขาก็ทักคุณกฤตขึ้นมาทันทีเลยครับว่า กฤต กฤตไปทำอะไรมา น้าเนี่ยรู้สึกขนลุกตลอดเลย และคุณกฤตก็เตรียมเล่าเรื่องทั้งหมดให้น้าฟังครับ ว่าผมเนี่ยกำลังจะย้ายหอ อย่างนั้นอย่างนี้ แต่ไม่ทันได้เล่าเลย น้าก็เลยพูดตัดบทขึ้นมาทันทีเลยว่า กฤตแกไม่ต้องเล่าละ เดี๋ยวตอบมาว่าใช่หรือไม่ใช่ก็พอ น้าของคุณกฤตก็ถามว่า กฤตเนี่ยย้ายหอใช่ไหม คุณกฤตตอบไปว่าใช่ครับ น้าของกฤตถามต่อว่า ที่กฤตเจอเป็นผู้หญิงใช่ไหม คุณกฤตตอบว่าใช่ครับ น้าของคุณกฤตก็ถามต่อไปอีกว่า ผู้หญิงคนนั้นที่กฤตเจอเป็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดสีขาวใช่ไหม คุณกฤตตอบไปว่าใช่ น้าคุณกฤตตอบเลยว่า วิญญาณของผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาตามกฤตมาด้วยนะ น้าบอกคุณกฤตต่ออีกว่าเนี่ยเมื่อกี้น้ายังเห็นยืนอยู่ด้านหลังของคุณกฤตแวบนึงอ่ะ น้าก็บอกต่ออีกเลยว่า วิญญาณของผู้หญิงคนนี้เนี่ยเหมือนเขาเสียด้วยความโกรธอ่ะที่ผู้ชายอ่ะทิ้งไปพอคุณกฤตเป็นผู้ชายอ่ะเขาเลยแค้นและจ้องจะทำร้าย แต่วิญญาณผู้หญิงคนนี้เนี่ยทำอะไรใครไม่ได้ ได้แค่ปรากฏตัวให้เห็นแล้วทำให้ชีวิตคุณกฤตเนี่ยติดติดขัดขัดๆน้าของคุณกฤตยังบอกให้อีกว่า กฤตเนี่ยต้องย้ายหอซะนะเพราะว่าเขาอะเอาจริงเขาจะจ้องเล่นงานคุณกฤตจริงๆ แต่คุณกฤตก็ถามกลับอีกว่าย้ายแค่ตึกได้ไหมครับเพราะว่าไม่กี่เดือนเนี่ยกฤตก็จะเรียนจบแล้ว แต่น้าบอกว่า ไม่ได้ถ้าคุณกฤตจะฝืนอยู่นะ ก็ให้ย้ายเตียงซะนะ หลังจากนั้นพอคุณกฤตกลับมาที่หอก็ทำการย้ายเตียงตามที่น้าแนะนำมานะครับ แต่หลังจากที่น้าทักเนี่ย คุณกฤตก็ไหว้พระสวดมนต์ทุกคืนเลยนะครับแล้วก็อธิษฐานบอกในใจว่า อย่ามารบกวนกันเลยผมกลัวผมกลัวอย่ามาหลอกหลอนกันเลยซึ่งผ่านไป4 เดือนนะครับคุณกฤตก็ไม่เจออะไรหลังเรียนจบเนี่ยคุณกฤตก็ย้ายออกจากหอนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของคุณกฤตถ้าเป็นผมนะ ต่อให้ไม่เจอแล้วอ่ะผมก็ไม่อยู่แล้วนะ เพื่อนๆทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ และถ้าหากใครชอบฟังเรื่องราวหลอนๆอย่าลืมกด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับขอบพระคุณครับ และนี่คือช่วง End Credit นะครับ ทีนี้เนี่ยรุ่นน้องที่มาช่วยขนของอ่ะเขาก็ปล่อยสุนัขของคุณกฤตเข้าไปในห้องก่อน